แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้พี่ต้นสุชาติออกมาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้ น่าชื่อว่าคอนเสิร์ตคนเคยอุ้ม นะครับ คนเคยอุ้มคือส่วนใหญ่
โต
ทุกคนจะเคยอุ้มโต
เคยอุ้มโต
แต่ตอนนั้นผมน่าจะจำไม่ได้พี่ๆน่าจะน่าจะจำได้มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ จำได้ว่าอุ้มไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กยุ้ยอะ
ตอนนั้น เป็นเด็กมิชลินใช่ไหม
เออเป็นเด็กยุ้ย
กลม
แต่แต่มีเรื่องอยากขอบคุณโตเรื่องนึงครับ
ครับ
คืองานนี้จริงๆแล้วด้วยอายุพวกพี่เนี่ยคำว่า legend เนี่ยมันก็เป็นเกียรตินะ แต่ในขณะเดียวกันขณะเดียวกันเราก็ยอมรับความจริงว่าเราก็อายุก็มาถึงช่วงที่จะรับเบี้ยชราภาพได้แล้ว
ไม่ถึงพี่เพิ่งเพิ่งได้จดหมายเนี่ยไม่ไม่นานมานี้เองนะคะ
แต่แต่ ใช่ใช่แต่เจ้คะเจ้คะ วันนี้นอกจากน้องโต ในบรรดา legend ทั้งหมด ดิฉันอายุน้อยที่สุด
นิดนึงก็เอานะ
อ่ะเอา
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
หน่อย
ใช่ แต่แต่บรรยากาศเขาชอบมากเลยเพราะบรรยากาศการมาเจอกันหลังเวทีมันเหมือนกับเป็นการแบบ นัดได้เจอแบบ เจอพี่ๆใช่รวมญาติครับ
รวมญาติ
พี่ก็เชื่อว่าในบรรดาเกสของน้องโตในวันนี้นะคะทุกท่านเรียบร้อยหมด
ทุกคน ครับ
มีช่วงนี้แหละค่ะ ที่
ไม่
ประหลาดกว่าชาวบ้านเขา
พี่แอมสามารถพูดอะไรก็ได้จริงๆครับจริงๆครับไม่จำเป็นต้องกับผมแล้วต้องเรียบร้อยก็ได้ครับพี่แอมสามารถเต็มที่เลยครับ
จริงนะ
มันเกรงใจทุกคนไปว่าไหมคะว่าเห็นบุคลิกน้องโตแล้วทุกคนจะรู้สึกว่า เกรงใจเขามีออร่าอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะไม่กล้าแย่
แต่ถ้า
ทำให้เราไม่กล้าออกนอกเส้น
ถ้าถ้าพี่จะไม่เกรงใจล่ะคะ เป็นพี่สิคะ
ถ้าพี่ไม่เกรงใจอะคะป่านนี้พี่ก็ไม่เกรงใจทั้งโตทั้งไบรท์แหละ
เออไหนๆก็พูดถึงไหนๆ
ไม่ใช่พูดเล่น
อ่าไหนๆก็พูดถึงน้องน้องโตแล้วพูดถึงน้องไบรท์นะคะพี่มีคำถามหนึ่งที่อยากถามพี่เชื่อว่าแฟนคลับน้องโตอ่ะต้องอยากรู้เหมือนกัน
ครับ
ว่า
เมื่อไหร่โตจะมีน้องนะคะ
โอ้
อ๋อเรา เดินทางมาถึงการถามเรื่องนี้ได้
ใช่แล้ว
บนเวทีเลยใช่ไหมครับ
นี่พี่อายุถึงแล้วนะที่พี่ถึงกล้าถามนี่ถ้าเป็นพวกพี่นะถ้ามีใครมาถามพวกพี่นะ
อ๋อ ครับ
เขาจะต้องถามว่า เตงเบาหวานเท่าไหร่แล้ว
ข้างหลังเวทีนะคะคอนเสิร์ตวันนี้เรามีเครื่องวัดความดัน โลหิต นะคะมีทุกอุปกรณ์ทุกอย่างแต่เราก็มารวมกันแล้วเราก็ดีใจเมื่อกี้เห็นร้องเพลง
ใช่
น้าน้าแต้มน้าปาดกัน
ใช่โอ้โหนะเราเรียกพี่ครับพี่แอมครับพี่เท่านั้น
รู้สึก นะเรียกมาตั้งแต่เด็กเลยว่านะ นะคะก็วันนี้เดี๋ยว เราสามคนก็ขออนุญาตมาเป็น ของแปลกสำหรับคอนเสิร์ต
ไม่
ของน้องโตได้วันนี้
ไม่เลยครับบทเพลงต่อไปที่เราเตรียมกันไว้นะครับปกติแล้วเราไปดูสาวสาวก็จะเป็นเพลงเต้นเพลงสนุกสนานใช่ไหมครับ แต่ผมรู้จักพี่ๆสาวสาวในมุมของผมผมรู้สึกว่าพี่ๆสาวๆคือคือนักร้องที่ประสานเสียงกันได้อย่างได้อย่างเนียน มากๆเลยแล้วแต่ละคนก็เป็นนักร้องเป็นครูสอนร้องเพลงทั้งนั้นฉันก็เลยมาเปียโนไนน์เลยเลือกที่อยากจะ present พี่ๆสาวๆในในมุมนักร้องในมุมนี้ให้ดูครับ